ตอนที่350หาเงินต่อกันเถอะ ฮะรักสิ่งแวดล้อมสีเขียวมันใช่อย่างที่ฉันคิดหรือเปล่านะ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเด็กคนนี้พูดจาเหลวไหลเกินไปแล้วก็อย่างที่รู้กันดีถึงพี่เขยกับหวานหวานเป็นครูสามสาอายุเยอะกับภรรยาสาวแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็รักกันมากเลยนะ ถูกต้องหวานหวานถูกใส่ร้ายตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่พี่เขยก็เชื่อในตัวเธอและปกป้องเธอมาตลอดไม่ใช่หรือฉันเริ่มรู้สึกเกลียดเด็กคนนี้ขึ้นมาแล้วสิ เมื่อโจโจพูดแบบนั้นออกไปเหล่าแฟนคลับของหลินหวานต่างพากันด่าทอหนูน้อยในทันที แฟนคลับของโจโจก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันพวกเขารีบเข้าไปแก้ต่างให้หนูน้อยในทันที โจโจของพวกเราดูดวงแม่นมากเลยนะใครจะไปรู้ล่ะว่าพี่สาวของพวกคุณทำอะไรเอาไว้บ้างอย่ามั่นใจไปหน่อยเลยระวังจะโดนตบหน้าในตอนท้ายเอานะ เฮ้อมันก็จัดฉากกันทั้งนั้นแหละมีคนเชื่อจริงๆด้วยหรือฉันว่านะก่อนหน้านี้ก็คงเป็นหน้าม้าทั้งนั้นแหละเพราะถึงอย่างไรตระกูลฉินก็มีเงินหากจะจ้างคนมาเป็นหน้าม้าคงไม่ใช่เรื่องยากอะไร ไอ้หยาพอเข้ามาก็เจอคนมาบอกว่าฉันเป็นหน้าม้าเสียแล้วที่ฉันถูกรางวัลในการถ่ายทอดสดในครั้งที่แล้ว ฉันอาศัยโชคของตัวเองมีสิทธิ์อะไรมาบอกว่าฉันเป็นหน้าม้ามิทราบ ทันใดนั้นเองชาวเน็ตต่างก็โต้เถียงกันขึ้น ฉินเยี่ยนคิดตามคำพูดเมื่อครู่นี้ของโจโจบอกขยะแถมยังเอาของที่ไม่ใช่ของตัวเองกลับบ้าน เขาชำเลืองมองไปยังเด็กน้อยที่จับมือของทั้งคู่อยู่ ทันใดนั้นเขาแววตาของเขาก็เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขารู้จักคนในครอบครัวของเขาดีหลานสาวตัวน้อยของเขานั้นทั้งทำนายดวงและดูหงเฮงได้แม่นยำมากๆเธอไม่มีทางดูพลาดอย่างแน่นอน ให้ตายเถอะคิดไม่ถึงเลยว่าคู่รักที่ดูรักกันลึกซึ้งจะเล่นกันแรงขนาดนี้ เมื่อเขารู้ว่ามีแค่เขาและหลานๆเท่านั้นที่เป็นคนรักกันอย่างแท้จริง เขาจึงเชิดคางขึ้นอย่างภาคภูมิใจ จูต้าเฟิงโมโหจนแทบจะคลั่งแล้วหลังจากที่รู้ว่าหนูน้อยหมายถึงอะไรใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำด้วยความโกรธทันทีตอนนี้เขาไม่รู้ว่าตัวเองโกรธเพราะเธอเรียกเขาว่าบ่อขยะหรือเพราะเธอบอกว่าเขากำลังถูกสวมเขากันแน่ เขาจ้องมองไปที่โจโจและแทบอยากจะเข้าไปกระชากจุกผมทรงน้ำผู้บนศีรษะของเธอเพื่อจะสั่งสอนสักครั้ง เมื่อสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของเขาทันใดนั้นดวงตาของโจโจก็ตื่นตัวขึ้นมืออ้วนๆยกขึ้นมากุมทรงผมเรียกโชคลาภของเธอในทันทีและมองเขาอย่างระแวดระวังก่อนจะค่อยๆกำหมัดน้อยๆของเธอเอาไว้แน่น ถ้าเขากล้าแตะต้องทรงผมเรียกโชคลาภของเธอหลักก็เธอจะเตะเขาให้ดู เมื่อเห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วผู้กำกับจึงก้าวเข้ามาเพื่อจัดการสถานการณ์นี้ทันทีเขาพูดขึ้นว่าเอาล่ะครับทุกคนเดินทางมาเหนื่อยๆผมว่าตอนนี้เราไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่านะครับ โจโจกระพริบตาก่อนจะมองไปที่ผู้กำกับครั้งนี้เขาไม่ยึดของที่นำติดตัวมาหรือ เธอจึงลากฉินเอ๋อและฮั่วจี้อันวิ่งเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็วโดยไม่ลืมที่จะเรียกเพื่อนตัวน้อยที่เธอได้รู้จักตั้งแต่ตอนถ่ายทำครั้งที่แล้วไปด้วยจาวไฉมาด้วยกันสิ เมื่อได้ยินเช่นนั้นลู่จาวจาวก็เงยหน้าขึ้นไปมองปันซือหยีและลู่เหยียนวี่เพื่อขออนุญาตพวกเขาเมื่อเห็นว่าพวกเขาพยักหน้าหนูน้อยก็ยิ้มหวานออกมาแล้วรีบตามพวกโจโจไปทันที ผู้กำกับตกตะลึงไปเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่าพวกเด็กๆกำลังจะทำอะไรและในตอนที่เขาเดินเข้าไปนั้นก็พบว่าพวกเด็กๆกำลังนั่งแบ่งของกินให้กันอยู่และยังกินอย่างอร็ดอร่อยอีกด้วย มุมปากของเขากระตุกแย่แล้วเขาลืมขั้นตอนการยึดของที่เด็กๆพกติดตัวมา และเมื่อเห็นว่าเขาเดินเข้ามาโจโจก็รีบยัดของกินคำสุดท้ายเข้าปากไปอย่างลนลานมืออ้วนๆแบออกเพื่อบ่งบอกว่าไม่มีแล้วเธอกินมันเข้าไปจนหมดแล้ว เมื่อเห็นฉากนี้ความคิดเห็นบนหน้าจอก็กลับมาสงบอีกครั้ง ฮ่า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 ไม่มีใครเกินโจโจแล้วล่ะทำคนอื่นโมโหจนแทบคลั่งแต่ตัวเองกลับถือโอกาสนี้มานั่งกินจนอิ่ม ปณิธานของโจโจต้องแบบนี้แหละฟ้าสูงแผ่นดินใหญ่หรือจะสู้การกินการกินสำคัญที่สุด เฮ้ยยังจะมีหน้ามานั่งกินอยู่อีกรู้ตัวหรือเปล่าว่าปากตัวเองได้หาเรื่องให้คนอื่นเสียแล้วถ้าหวานหวานกับพี่เขยผิดใจกันฉันจะต้องสับเธอเป็นชิ้นๆอย่างแน่นอน ความคิดเห็นด้านบนถ้ากล้ามาแตะต้องลูกสาวฉันหลักก็ได้เจอดีแน่ เลิกทะเลาะกันได้แล้วตั้งใจดูรายการก่อนเถอะ ผู้กำกับเองรู้สึกโมโหมากเช่นกันเขาไม่ชอบพวกเด็กๆที่ทำตัวสบายๆแบบนี้เลยอังนั้นเขาจึงพูดอย่างจริงจังว่าคือที่จริงฉันก็ได้เตรียมอาหารกลางวันเอาไว้ให้แล้วแหละ แต่เมื่อพวกเธอกินอิ่มกันไปเสียแล้วอีกเดี๋ยวคงกินไม่ไหวแล้วสินะ พวกเด็กๆจ้องมาที่เขาจากนั้นก็หันหน้ากลับไปและเริ่มกินต่อ ผู้กำกับตกตะลึงไปอีกครั้งทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ ระหว่างที่กินอยู่นั้นฮัวจี้อันก็ได้อธิบายให้เขาฟังอย่างปรารถนาดีคุณลุงผู้กำกับอย่ามาหลอกพวกเรานักเลยอีกเดี๋ยวลุงผู้กำกับก็ต้องให้พวกเราออกไปหาเงินซื้อข้าวเองอีกแน่ๆถ้าพวกเรากินไม่อิ่มพวกเราจะเอาแรงที่ไหนไปหาเงินและทำอาหารละพวกเราไม่ใช่คนโง่นะ ในขณะที่เขาพูดนั้นเขาก็หยิบขนมปังชิ้นหนึ่งขึ้นมาและวิ่งไปหาอวีเจอเขาเขย่งเท้าพลางยื่นขนมปังให้อวีเจอ เมื่อได้ยินคำพูดของเขาผู้กำกับก็ถึงกับร้องซีดอย่างปวดใจการที่เด็กฉลาดเกินไปนั้นไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยช่างน่าเบื่อจริง ฮ่าฮ่า แต่เมื่อเห็นครอบครัวของหลินหวานเดินเข้ามาเขาจึงไม่ได้กังวลว่าจะไม่มีอะไรให้ผู้ชมดูอีกต่อไป งานนี้ต้องมีเรื่องสนุกๆให้ดูอย่างแน่นอน เดิมที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเชิญครอบครัวของเธอมาร่วมรายการแต่หลินหวานเป็นคนเสนอตัวเขาร่วมเองแถมยังบอกว่าจะเข้าร่วมรายการฟรีอีกด้วย เขาในฐานะผู้กำกับที่ขึ้นชื่อว่าขี้งกอยู่แล้วจะยอมปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไปได้อย่างไรเขาจึงตอบรับในทันที อย่างไรก็ตามฉีเยี่ยนสายลับในวงการบันเทิงผู้นั้นก็ไม่อยู่ที่นี่สักหน่อยและคนที่สมควรจะล้มละลายก็ได้ล้มละลายไปแล้วด้วยจึงไม่มีอะไรให้เขาต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว เขามีลางสังหรณ์ว่ารายการของเขากำลังจะเป็นที่โด่งดังในไม่ช้านี้ เขากำลังดีดลูกคิดคำนวณอยู่ภายในใจโจโจเงยหน้าขึ้นมามองไปรอบๆด้วยความงุนงงแต่ก็ไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย เธอจึงจับไปที่หูของตัวเองด้วยความสงสัยทำไมเธอถึงได้ยินเสียงที่น่ารำคาญดังอยู่ตลอดเวลาแบบนี้กันล่ะ เธอมองไปรอบๆอีกครั้งแต่ก็ไม่ได้พบอะไรที่ผิดปกติหนูน้อยจึงไม่สนใจอีกต่อไปเธอหยิบแอปเปิลอีกลูกหนึ่งออกมาจากกระเป๋าก่อนจะเริ่มกินมันต่อในทันที หลังจากที่กินเสร็จแล้วเธอก็บัดมือของตัวเองพลางเงยหน้าขึ้นมามองผู้กำกับ คุณลุงคนดีคะพวกเราจะได้กินอาหารกลางวันตอนไหนหนอหรือคะ เธอยังกินไม่อิ่ม เมื่อได้ยินเช่นนั้นมุมปากของผู้กำกับก็กระตุกอีกครั้งเขาจ้องมองไปที่พุงน้อยๆของเธออย่างหมดคำพูด หนูน้อยคนนี้ยัดของกินมากขนาดนั้นเข้าไปในท้องได้อย่างไรกัน เขากระแอมออกมาเบาๆก่อนจะพูดอย่างเคร่งขรึมว่า ภารกิจในวันนี้ง่ายมากแต่ละครอบครัวจะได้รับเงินค่าครองชีพครอบครัวละ10 หยวนนี่ก็สายมากแล้วขอเชิญผู้ปกครองรีบไปเตรียมอาหารกลางวันได้ มีให้แค่10 หยวนจริงๆด้วย ทุกคนมองไปที่ผู้กำกับอย่างเย้ยหยันมีใครขี้งกกว่านี้อีกไหม ผู้กำกับยังคงมีสีหน้าที่เรียบเฉยก่อนจะพึมพำอยู่ในใจถ้าสามารถจ่ายเงิน10 หยวนในสถานที่แบบนี้ได้ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว ไม่นานนักทุกคนต่างก็เริ่มทำภารกิจพลางก่นด่าผู้กำกับอยู่ในใจ นี่มันที่ทุรกันดารที่แม้แต่นกสักตัวยังไม่ยอมมาวางไข่เลยไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีแต่ภูเขาและทุกครัวเรือนก็อยู่กันแบบพอเพียงไม่มีแม้แต่ซุปเปอร์มาร์เก็ต จะให้พวกเขากินข้าวได้อย่างไรกินล่ะ จะให้ไปขอข้าวจากชาวบ้านกินอย่างนั้นหรือ มันน่าละอายเกินหรือเปล่า ฉินเยี่ยนและคนอื่นๆมองหน้ากันและทุกคนต่างก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ลู่เหยียนวี่เดินไปยังบ้านหลังหนึ่งด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มก่อนจะกล่าวทักทายว่า คุณป้าครับที่นี่พอจะมีอาหารบ้างไหมครับ ช่วยแบ่งให้พวกเราสักหน่อยได้หรือเปล่า เหล่าแฟนคลับที่เห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของเขานั้นต่างก็ไม่สามารถต้านทานเขาได้เลยไม่ว่าจะเป็นคนแก่ยันเด็กอายุ3 ขวบไม่มีใครหนีพ้นความหล่อของเขาไปได้เขาจะต้องเอาชนะใจคุณป้าที่อยู่ตรงหน้าของเขาได้อย่างแน่นอน ทว่าคุณป้าคนนั้นกลับเพียงแค่เหลือบมองเขาแล้วโบกมือไปมา เธอพูดอะไรบางอย่างที่เขาฟังไม่เข้าใจแต่ดูจากสีหน้าของเธอแล้วราวกับว่าเธอกำลังด่าเขาอยู่ในใจอย่างไรอย่างนั้น ลู่เหยียนวี่มองเธอด้วยความงุนงงก่อนจะลูบไปที่ใบหน้าของตัวเองใบหน้าของเขาไร้ประโยชน์อย่างนั้นหรือ เมื่อเห็นว่าเขาถูกปฏิเสธโจโจก็ยกมือขึ้นมาปิดปากหัวเราะก่อนจะหันไปพูดกับลู่จาวจาวว่าจาวไฉพี่ชายของเธอซื่อบื้อจริงๆเลยใครจะให้ของกับเขาฟรีๆกัน ลู่จาวจาวพยักหน้าอย่างเห็นด้วยเธอเองก็ยกมือขึ้นมาปิดหน้าตัวเองเพราะไม่อยากให้ใครจำหน้าของเธอได้ พี่ชายคนนี้ช่างซื่อบื้อมากจริงๆ โจโจมองไปรอบๆก่อนจะยื่นศีรษะเข้าไปถามฉินเอ๋อพี่ต้าฟู่พวกเราจะหาเงินอย่างไรกันดี ชาวบ้านที่นี่คงมีเงินไม่มากเท่าไหร่นักหากต้องการหาเงินคงต้องหาจากแขกรับเชิญด้วยกันแล้วล่ะ ฉินเอ๋อลูบคางของตัวเองพลางพูดว่าเดี๋ยวค่อยหาวิธีตอนนี้เราไปหาวัตถุดิบทำอาหารกันก่อนดีกว่า เพียงแต่ว่าสถานที่ที่ไม่มีแม้แต่ตลาดนั้นจะไปหาวัตถุดิบทำอาหารได้จากที่ไหน โจโจเองก็เลียนแบบท่าทางของเขาเช่นกันเธอลูบคางสองชั้นที่เต็มไปด้วยเนื้อและจ้องมองไปยังเด็กที่กำลังเล่นอยู่แถวนั้นก่อนจะกลอกตามองไปรอบๆทันใดนั้นแววตาของเธอก็เป็นประกายขึ้นมา มีวิธีแล้ว พี่ต้าฟู่พี่เอาถุงผ้ามาด้วยหรือเปล่า เมื่อได้ยินเช่นนี้เขาก็รู้ได้ทันทีว่าเธอคิดแผนการดีๆออกแล้วฉินเอ๋อพยักหน้าพลางตบไปที่กระเป๋าของเขาแน่นอน เขาเป็นพ่อค้าคนกลางที่รู้จักดีในนามของฉินต้าฟู่เวลาที่เขาไปไหนมาไหนจะไม่พกอุปกรณ์มาได้อย่างไร ใช้เธอจะทำอะไรหรือ โจโจกระดิกนิ้วอ้วนๆเรียกเขาเข้ามาใกล้ๆก่อนจะกระซิบที่ข้างหูของฉินเอ๋อเมื่อฉินเอ๋อได้ยินคำพูดของหนูน้อยดวงตาของเขาก็ค่อยๆเป็นประกายขึ้นมา